ฮัลโหล
อ่ะลองลองเว้ากับแม่เจ้าเด้อ
จ้าฮัลโหล
แล่
จ้า
มึงอยู่สิได้
อยู่เพชรบูรณ์จ้า
เราบุญแจกข้าวแล้ว
แม่ยังอยู่บ่
แล่เอ้ย กูว่ามึงตายแล้ว
กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phon Studio เนาะมื้อนี้บ่พรก็สิมีภารกิจอีกแล้วท่านผู้ชมภารกิจตามหาญาติพี่น้องให้ เอฟ ซี คือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นขอมาบอกว่าบ่พรไปตามให้แน่เพิ่นบ่ได้พ่อพ่อแม่เพิ่นน่ะท่านผู้ชมยี่สิบปีเนาะเพิ่นไปตั้งแต่อายุสิบหกปีตอนนี้เพิ่นไปได้ผัวคนฝั่งไทยแล้วท่านผู้ชมเพิ่นว่าอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เพิ่นเนาะซึ่งหมู่บ้านเพิ่นนี่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนผู้บ่พรก็สิเดินทางไปเนาะซึ่งก็ค่อนข้างจะไกลท่านผู้ชมไปกลับก็เกือบสามร้อยกิโลพุ่นแหละเนาะขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละท่านผู้ชม เว็บร้อย บ่พรก็ยังบ่ทันฮู้หมู่บ้านเพิ่นดอกเนาะก็สิถามชาวบ้านไปเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า อันบ้านนาคำปานใดเนาะเจ้าบ้านนาคำเมืองหนองบก
ว่ามันท่าบ้านบ้านท่าดอกคำไปแล้วคืนหนองบกไปแล้ว
ยังไกลบ่ท่าบัก
ท่าพักมันบอก โลป่าของเขานะ
โอ้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้บ่พรก็ได้มามาเสียรถความบักมาท่านผู้ชมความไปเมืองหนองบกพู้นแหละ แล่นกันเลยบ่ บ่พรสิความไปเมืองหนองบกแล้วท่านผู้ชมไปบ้านนาคำเมืองหนองบกนั่นแหละ ถามชาวบ้านมาสุดทางเนาะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้บ่พรก็มาฮอดเมืองหนองบกแล้วเนาะ อยู่ทางด้านหน้าบ่พรก็สิเป็นเมืองหนองบกท่านผู้ชม แต่ว่ายังบ่ฮอดดอกอันบ้านนาคำอะเนาะ ขอถามเนี่ยพ่อใหญ่
ฮะ
อันทางไปบ้านนาคำเมืองหนองบุกจังไรเนาะ
ไปบ้านนาคำ บ่อนกีฬาศึกษาบ่อนเดินเด้งขึ้นตามันออกเลยรถ
ไปนี่แหละก็มันจะมีเดินกีฬา
เออ กายของหมอกายกายของหมอไปละกายของหมอไปมันมีเส้นหนึ่งต่างหากมันมีมันมีตลาดตรงขวางนะอยู่อยู่เลย สับขึ้นเลยรถ
โอ
คือต้ลาดตรงขวาง เอาเพื่อเราไปเรื่องไป
เอาขอบคุณหลาย
เออกายไปเดิน
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้บ่พรก็ได้มาถึงบ้านนาคำเมืองหนองบกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งบ่าวพรได้ถามชาวบ้านมานี่ เจ็ดแปด คนเนาะท่านผู้ชมถามทางมาเรื่อยๆเพราะว่าบ่าวพรก็บ่เคยมาจากเถื่อเนาะท่านผู้ชมแล้วที่นี่แล้วบ่าวพรก็สิไปอันถามหาสื่อญาติพี่น้องเพิ่นสื่อคนที่ให้ตามหานี่สื่อสื่อแลเนาะท่านผู้ชมแล้วก็สื่อของแม่เพิ่นที่ให้ตามหานี่ก็สื่อยายซิวแล้วก็สื่อพ่อสื่อตาทอง ฮู้จักเฮือนยายซิวบ่น้อ
เธอปลาซิว โอ้มันจะเลี้ยวแหละมันจะเลี้ยวขึ้นมาแหละ
บ่เลี้ยวแล้วแม่นหรือบ่
มันมีหานค้าหานนึงแล้วก็มันมีโคบะขามแล้วก็เฮือนนะ
อ๋อขอบใจหลายเด้อ
ไปนะฮะจะถามเลยทีละเพื่อน ป้าชี
นี่นี่นี่เลยเลี้ยวในเสาไฟนี่
เราแหละ ลง
โดยโดย
นี่เสาไฟตัวนี้
บ่าวพรก็ได้ถามเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเฮือนมันเฮือนที่เลยมาแล้วเพิ่นว่า สบายดี อันฮู้จักเฮือนอันยายซิวบ่น้อ
เฮือนไปก็
ยายซิวแล้วก็ พ่อนี่ชื่อทอง
ยายซื้อ
โดย
เด่นไกลๆ
เฮือนขายเครื่องนี่บ่
นี่นี่ตัวไกลๆนี่อันนี้เข้าไปทางนู้นก็ได้นะเฮือนขายของนั่นแล้วเข้ามานี่ก็ได้ มานี่นี่ไปนี่แล้วลงไปนี่
โดยโดยขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยว
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวพรก็มาฮอดแล้ว
แต่เจ้าลืมกับลูกเราบ่
บอกคือเดี๋ยวนี้นะลูกเพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะได้ผัวเป็นคนฝั่งไทยแล้วที่นี่แหละจะติดต่อมาทางบ้านเพิ่นว่าบ่ได้มาบ้านซาวกว่าปีแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยแม่นอีแหล่ค่ะบ่โอ้ยดีใจเด้
นี่ได้ฮู้เพิ่นกันนี่แม่นบ่นี่
เอ้ยแม่นหั่นแหละเออมันก็เฒ่าแล้วมันก็เป็นเอื้อยกุ๊ก อืมเราไปสิโอ้ยบ่สิไปเอิ้นเราต้องไปกินแกงหน่อไม้
อันนี้ก็คือหมู่บ้านเพิ่น เพิ่นบ่อยู่เฮือนบ่แม่เฒ่า <laughs>
มาเอาปลาแดงนะเพื่อนแม่นี่เราจะมาตำบัก หุ่ง แล้วบัด ถามหาบัดบ่มีบัดไปทางใดแล้วสิดอกบ่มีคนบ่นะเฮือนน่ะ
บ่มีเข้าไปเอิ้นหาบ่มี
เขาก็สิไปจังได๋ ลูกก็มีสองคนลูกชาย ลูกสาวกับลูกชายค่ะ
ตอนนี้กำลังหาเพิ่นเนาะท่านผู้ชม เพิ่นจักไปลิ้นใส่เพิ่นว่า
ดักมันไปจากวันไว้ว่าแท้ ว่าเบอร์ สามสอง
อันนี้ก็คือแม่ของเพิ่นเนาะ
แม่ แม่แท้
อ๋อ อันนี้คือเฮือนว่าแม่ใหญ่
ๆเพื่อนเพื่อนแม่แหละ
ตอนนี้กับพ่อเพิ่นไปเทียมห้อยนะท่านผู้ชม
แล้ว พ่อเสียแล้ว ยังลูกสาวผู้เดียว
ไปไทยจักปีเนาะ
สาวกว่าปีแหละ
สาวกว่าปีเลย
จาก
บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
บ่ว่าตายแล้ว
คือแม่ทางบ้านนี่ก็ตามหาอยู่บ่เนาะ
ตามหาอยู่ลงเฟซแม่ลงเฟซ ให้ลูกสาวอันอยู่แต่ไทยละ ซื้อโทรศัพท์ละแม่ละลิ้นเฟซลิ้นไลน์หักบ่เห็น ลูกโทรมาจากเทือ
ตอนนี้เพิ่นติดต่อมาอยู่ติดต่อมาหาบ่าวพรบอกว่าไปตามให้แน่แม่อยู่บ้านนะครับเมืองหนองบุก โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังคิดโทรหาลูกสาวเพิ่นเนาะฮัลโหลสบายดีสวัสดี
สวัสดีครับ
แม่อยู่ไสเนาะตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว
แม่
จ้า
เขาโทรมา
หาแม่ผู้ใดใช่ไหม
อันนี้คือลูกชายของเพิ่น
ฮัลโหล
อ่ะลองลองว่ากับแม่เจ้าเด้อ
จ้า
อ้าวว่าเลยไง
น่าจะได้ฮู้มันจะมีบ่
โล
ฮัลโหล
เล่
จ้า
มึงอยู่สิได้
อยู่เพชรบูรณ์จ้า
ตัวละสิเฮ็ดบุญหา
เฮ็ดบุญแจกข้าวแล้ว
แล้ว
กูว่ามึงตายแล้ว
ได้
ไปแต่หึงเลยเนาะ
โอ๊ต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 ได้ยินลูกว่าจะให้ไปแห้งดีใจแล้วว่าหัว
เปิด
นั่นแหละ
เปิดกล้องอะไรไม่ใช่
เปิดดูลูก
แม่เราเห็นหยัง
บ่ได้เห็นหยัง
เออเห็นหยัง
แล่
ทะเลจ้า
อยู่สิ
แล่เดียวมึงตายมันตายแล้วก็ว่าจะเฮ็ดบุญ
โอ้
เข้าไปทำงานนะมึงจื้อกูดูบ่สิเฮ็ดบุญแหละพ่อแม่ รอพัง
ลูกมึงได้สา
เด้ลูกก็อยู่เนี่ย
เบิ้งค่ะแม่เบิ้งดูค่ะ
ผู้ว่ามึงได้สาจ้า
บ่เห็น
ได้ผู้ว่าผู้ท่านได้เห็น
เนี่ย
น้อยสีดาน้อยสีดา
นี่นี่นี่น้อยเห็น
ให้บ้างเจือนะกว่า
อันนี้ประมาณนี้เข้าโฮมดิค่ะ
โอ้ยอยู่กันหมดเลย
เออเขามาเบิ้ง
ก็ไม่ยินเนาะไม่ยินเลย
เขามาเบิ้งมึงบ่เห็นจักเทื่อ
แล้วเขา
แล้วเฮ็ดอะดามึงจากติดต่อมาหาบันเพิ่นได้ค่ะ
โอ้ดูในไอ้เฟซเด็ก
แนวนี้แหละเนาะแคนโบตายค่ะโพสซะ
โอ้ยประกาศค้นหาจนได้เลยแม่
อืม
โยคนหามันจักปี
จะให้แม่โทรมาเบอร์นี้เด้อถ้าจะโทรมาหาลูกก็เด้อ
เออเออเออโพส
บ้านนี้หูจักแล้วก็โทรมาแล้วตู่กับบ้านนี่
เออ
มีเงินใช้บ่
โอ้ยจะถามเรื่องนะ
บ่มีจักบาทเลย
อย่าถามเรื่องนะฮะอืม
แม่มีหมายเลขบัญชีบ่เดี๋ยวจะโอนไปให้
มี
เออเออหายโควิดแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านนี่แม่มารับอยู่ตรงด้านเด้อมายืนยันเอาเด้อว่าลูกสาวอะ
เออเออบัดพูดแล้วแล้วโควิดพูดแล้วมาบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะมาได้อยู่หาเมื่อบ่ได้กูก็เท่าแต่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ข้าวหลายหรอก
เออเออคุณมีปหาน้ำกูข้าวดีข้าวดีมันเว้าแม่นที่สร้างกูว่านั่นนี่แหละ
อยากเบิ่งหลานเขยเด้แม่เอาให้กูเบิ่งแน่
แม่เอามาให้เบิ่งในหลานเขย
อยากเบิ่งหลานเขยนี่
เอาเบิ่งหลานเขยเอาคุย
เอามาให้เบิ่งได้ดู
มันดี
เออเออ
อันนั้นอยู่เนาะ
ดีดีดีบ่ได้เท่ากันใดนะ
บอกแล้วไม่ให้ฮักให้แพง
ให้ฮักให้แพงกันเด้อหลานเคยเด้ออย่าปะอย่าทิ่มกันเด้อให้แพงกัน
ให้เบิ่งให้แย่งกัน
ให้เบิ่งให้แย่งกันได้
อืมเป็นผัวเดียวเมียเดียว
เบิ่งได้ยินข้าวพากันให้จนมานี่
เอ้ยน้องทั้งเบิดเลยนี่เขาอุ้มมาเบิ่งค่ะ
ให้มาเห็นเฮือนแม่เฒ่าเด้อบ้านแม่เฒ่าเด้อ
ทุกข์จะได้
แม่เฒ่าทุกข์จะได้
ทุกแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
เอาเงินมาแม่เฒ่าใส่คู่เดือนเด้อ
อืม
แม่เฒ่าบ่มีผู้หาได้ผัวก็ตายแล้ว
บ่มีผัวแม่เฒ่าก็อยู่ผู้เดียวผัวบ่มี อืม
มีแต่แม่เฒ่าบ่มีผัวจักคน
ผัวตายหมดแล้ว
ผัวตายหมดแล้ว
อีละเอ้ยว่าน้ำยายไหมลูก
อื ม
เออสวัสดีค่ะ
เบิ่งหา ตั้งอยากคืออัน อีอันนั้น
เออคือแหล่เลย
ลูกอีอันแล
อืม
ลูกอีอันนั้น
ใหญ่แล้วจะจะควบแล้วท่าอีแหล่
ไปชื่อก็ไปเมืองใต้น้อย
สี่ขวบแล้วคนน้อยฮะ
กูก็ไปสี่เทื่อละได้ไปกรุงเทพหา
ไปสี่เทื่อแล้ว
เออ
ใส่
เออ
ส่งบ้านเลขที่ให้ได้บ่นะแม่
บ้านเลขที่
ส่งบ้านเลขที่บ้านค่ะเขาจะได้เอาไปทำบัตรจะได้เอาไปต่อบัตร
อืมก็จดให้
เจ้าค่ะ
แค่กูไปเห็นบ่อนอื่นก็บ่จื้อ บ่จัก
หรือไปค้นเจอเพจเขาก็เลยโอ้ยลอง ทำก่อนนะลองตามหาก่อนนะว่า
อืมไปเว้าให้พังจังมาดีใจจนว่าโนตะตูนอนนั่นซุ่มกันอยู่นั่นเขาไปเว้าให้พังกันพากันตื่น
ไปจักมันไหว กูเห็นป้ายนั่นนะบอกกูโทรหาน้อย
มาแล้วลั่งไหลมาแล้วบ้านนี่พากันตื่น ดีใจเด้จัน
ขันลม
แต่ตูดีใจเด้จ้า
สบายดีกันทุกคนนะ
อืม เบิ่งเรือนแม่มึงงาน เห็นบ่ กานี่นี่แล้ว
อันเด้อเฮือนนี่เบิ่งน่ะเฮือนแม่มึงหาเห็นบ่
ฮะ โอ้
เออเขาทราบแล้ว
สาบยังเอาสาบอะไรเป็นอย่างนั้นเอา
ทราบอย่างนี้ล่ะ อันเดียวเฮือน
เห็นทาสี
บ่ทันมีเงินท่าได้ บุญหลายแล้วได้ซะ
บ้านอยู่หลังเก้าหรือว่า
บ้านหลังไม้ได้
บ้านหลัง
เขาเฮ็ดอยู่ในสวนน่ะแน่ หลังเก้ามึงบ่อนมึง
ก็อยู่ในสวน
เออสวนทางนอก
ยังไม่ทันได้ไปนอน
เออ
เป็นครอบเป็นครัวอยู่บ่
เป็นครอบเป็นครัวเนี่ยเท่ากันกับบ้านเราเนี่ยแม่
เออเออเออบ่ได้เศร้าละวะ
ฮะ บออยู่ ที่เจ้าของเองเลยไม่ได้เช้า
เออมันก็ดีแหละลูกเอ้ย
จะใกล้จะได้เที่ยวแล้วเลือกข้าวฮะ
เออเกี่ยวอยู่มาหาคนตกห้ำ
ฝนตก
ฝนตกหัก
แห้งวะ
แห้งหันแล้ว อีน้อยเอาไปเบิ่งข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เด้อ
เอาไปเบิ่งข้าวอยู่
ไปเฮือนน่ะ
เห็นแล้ว
เออเพิ่นเห็นแล้ว
เขา
ทำงานหาเงินพากยายนะเด้อ
แม่ลูกชายคนโตกันสิบแปดปีแล้วก็
นั่นแหละกูเอาฮอดสามสิบแล้วมึงไปฮะ
สามสิบอยู่วะไปอยู่สุราษฎร์อีกจักปี
แต่นั่นแหละ
อ่ สามสิบปีบ่ประมาณนั้นแหละเนาะแม่เนาะ
เออ ประมาณนั้นล่ะ
อ่า
อืมโอ้ย
เดี๋ยว
ขอบใจหลายๆได้แต่ ข้าวฮอดฮะ แกนว่าแม่ดีใจ
เดี๋ยวจะให้ตัง พวกอาวานอาเวียงเด้
ยังอยู่อาวันละตายแล้วเอาเวียงละย่างเอาเพียงกะย่างเอาตีกะย่าง
อาเพียงกันยัง
เออยัง
ตายแต่วัน
เอาคนที่แก่กว่าทำไมตายเออคนนุ่มกว่าไม่ตายคนคนแก่
ตายถ้อยวันนั่นแหละ
อาวันละตาย
ความรู้สึกเป็นจังไดเนาะแม่ใหญ่ที่ได้พ้อลูกเนาะ
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
แม่ดีใจแฮง
<laughs>
<laughs> ดีใจจนว่าบ่ออกนะจนน้ำตาออก คิดฮอดลูกแลง
อ๋อ
จนว่าถ้าได้ปีบ่เห็นโยแม่บ่ได้สิบ่คิดฮอด
แม่นเนาะ
ว่าแม่สิแต่ลูกเสียแล้ว ยามมันบุญละแม่เฮ็ดบุญหาห่อข้าวหา
ห่อข้าวสาก
ห่อข้าวสากให้
โดย
เออล่ะได้เงินมาละแม่สิเฮ็ดบุญหา สิเฮ็ดได้ซะว่าเสียแล้วว่าตายตกน้ำว่าอยู่แต่
คิดว่า
ภูเก็ตผู้ละว่าลูกตายแล้วผู้ใดก็ว่าตายแล้วไปแม่ไปลงไปเสี่ยงเบิ่งล่ะ ยังอยู่ อืม
คือแม่นี่ไปเบิ่งนางเทียมก็ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ว่ามีลูกมีเมียแล้ว มีผัวแล้วเขาว่าฮะแล้วมีลูกสามคนเขาจะเว้าหั่นนะ
อ๋อ
เออ แล้วมีผู้ชายมีผู้หญิงก็ว่า โอ้ยแม่ก็รอ ฟังข่าวอยู่ในนี้แหละ
โดย
อืม เฮ็ดได้ซะ ว่าไปหากับบ่จักแล้วไปแล้วแม่ก็ดิสิไปหาสืบหาน้ำก็จักไปซะกับแม่อยู่เมืองลาวแม่บ่จักสิสั่งเฒ่าแล้ว
โดยโดย
อืม มีแต่พังรอพังข้าวนี่แหละแค้นบ่ตายหักมันนักสิได้ยินดอกว่าคิดอยู่ในนี้แหละ <laughs> เออคิดในใจต้องมาต้องเห็น
คิดในใจเนาะ
แค้นบ่ตายฮะได้เห็นนะลีนี่โอ้ยสาธุใส่กระบัวแล้วโอ้ยอยากยอม โทรมาบอกมากล่าวให้แม่ก็ดีดีใจแม่ดีใจแฮง อืม
คืออยากให้ลูกกลับมาบ่แม่ใหญ่
อยากให้ลูกกลับมา
อยากให้กูกลับมายาม
เออ มายามเฮายังมาค่ามาบ่ได้เดียวนี่ฮะมันยังคาโควิด มันยากแค่นคือแต่เก้าสิโอ้ยแม่ไปเอาแล้ว
อ๋อ
ไปลัดเอาแล้วแม่ไปแล้วนี่ มันเฮ็ดได้ซะมันมาไปบ่ได้นี่
คืออันพ่อของเพิ่นนี่ก็เสียแล้วบ่
เสียแล้วได้สิบกว่าปีแล้วมะ
พ่อของเพิ่นเสียเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้าน
บ่บ่ได้อยู่
เพิ่นก็ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ม้อยถามอ้ายที่ไปอยู่นำมันบ่เพิ่นเว้านั่นละกะ โอ้ยเห็นแต่มันตายอะไรไปเอ้ยบ่ได้เห็นบ่ได้ยินข่าวเพิ่นเว้าหะ ย่านแต่ตายแต่ภูเก็ตบ่นั่นคืนนั่นสึนามิแหละเพิ่นเว้านี่นะ
เออ
อันน้องอันลูกชายใหญ่อะนะฮะ ตายแล้วก็เสียนะมีแต่เฮ็ดบุญแล้วหา ไปประกาศเขาแล้วไปหาเพิ่นแล้วว่าให้มันประกันภัยหั่นเอามาให้นะได้อยากเฮ็ดบุญอยากแจกข้าว เพิ่นแล้วว่าเห็นศพสักก้อนเพิ่นว่าจังสิเอาให้เพราะแค่นแค่นได้มากกันยันได้เอาเงินแทนคืนแล้วบาทนี้
<chuckles>
ลูกเห็นเลยเด้อซะ
<laughs>
เออ นั่นแหละ เขาละว่าบ่เผาให้เขาว่าเอาหาเห็นอืมบ่ได้แจ้งแล้วว่าซั่น
โอเคแม่ใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอ อ สาธุอยู่ดีแม่งได้ ลูกไทยอันนั้นก็ดี
โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่พรก็ขอตัวไปก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่พรทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีท่านผู้ชม